พี่น้องครับ อาจารย์คมมาอยู่บ้านย่างแปดสิบปีแล้ว เพิ่งหู้ว่าบ้านย่างนี่กะ มีต้นปาล์มปลูกครับพี่น้องครับ แล้วกับว่าเป็นต้นปาล์มผู้ใดเป็นต้นปาล์มพี่น้องเจ้าของครับของป้าเพชร ที่รถผ่านดูอยู่นึกว่ามันต้นหวายที่สนอก บ่ได้เป็นต้นปาล์ม <laughs> เจ้าของไรครับพุ่นเอา พื้นที่จักไรป้า
พื้นที่สิบไร่จ้ะ
พื้นที่สิบไร่ มือนี้ราคาปาล์มขึ้นก็เลยสิมาเจ็บปาล์มพะนะว่า ขึ้นตอนนี้ขึ้นโลละแปดสิบอ้นโลละแปดบาท อ่าครับ
ตะกี้สิบบาท
เออ อันนี้ มาเบิ่งการนั่นครับ อันนี้หลานไส้เป็นคนเป็นคนตัดเขาเอิ้นตัดปาล์ม โอ้ใส่ใส่ขวามันบ่เพียวเออ เออขวาขวาขวา อืม เอาเจียวมัดธรรมดาเนี่ยที่ มันว่ามันเจียวเด้อพี่น้องครับเป็นแนวเห็ดปาล์มโดยตรงเลยครับนี่ ต้นนี้อยู่ต่ำเลย นี่แหละพี่น้องครับตอน แย่เอาหน่วยมันครับ ต้นนี้ดกดีวะเนาะ
ตัวนี้ไปนะครับ
อันนี้พี่ไหม พี่ไหม
ว่าใช่สุครับ
ว่าว่าถ้าสูงมันจะเป็นสีนี่เห็นปะ
นะครับมันเบิ่งยากไหม
โอ้ถ้าสูงสิเป็นสีอ่า แดงครับพี่น้อง โอ้
ออกแดง
อืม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  ว่าสุกเขาก็ว่าซื้อครับ ต้นนี้สุกพี่น้อง
ซุมนี้สิมันต้องใส่ใส่เสียมครับ ก็ให้ก็ได้ครับ
ใส่เสียม
ครับใส่เสียมตั้ง
อืม มันดามมันนี่ยาวเสร็จแล้ว
ครับ
มันต้องมีสองอันสามอันเนาะอันเพื่อสั่นเพื่อเงา
ครับ
นี่พี่น้องครับเห็นแล้วนี่ คือเห็นในจุดนี้แล้วจุดที่ว่ามันสุกแล้วนี่ สีแดง นึกว่าสุกเป็นดำบ่แมนครับพี่น้องสุกสีออกสี แดงๆจังหน่อย แดงๆส้มๆ เนาะ เคยงัดออกแล้วมีงูเขียวฟงมานำบ่เพียว
มีมีงูเห่าครับ
<laughs> ว่า
เอาไว้จะถ่ายคลิปไว้เยอะแต่นั้น
<laughs> พี่น้องครับ งะออกแล้วว่าที่นี่เคยมีงูเห่าครับพี่น้องครับอยู่ในมันมันขึ้นไปอยู่ในนี่เล่นวะ
ครับมากินหนู
เออมากินหนู <laughs> โอ้ อันตรายอยู่ ศัตรูก็คือหนูล่ะ นี่ครับพี่น้องครับอืม นี่คือสุกแล้ว เลาะหามาที่นี่ เลาะหาไปเรื่อยๆครับ ต้นใดที่พ่อเอา
มันบอกให้มีครับเนี่ยแต่ดังจริงมันมันติดไปเรื่อยๆ
อืม
พอมัน พอผมผมมาแต่งกิ่งตรงตรงมาแต่งกิ่งมัน มัน มันสิบ่เกิดนะครับมันเป็นตัวผู้
โอ้ มันจะมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ครับพี่น้องครับต้นปาล์มก็สิมีทั้งต้นผู้ต้นผู้สิบ่เป็นหน่วยครับ สิมีต้นผู้ต้นเมียสิบ่มีต้นกระเทยปานใด
ถ้าว่าใส่ปุ๋ยว่าดูแลมันอาจเป็นตัวผู้ครับ
เออมันเป็นสั้นโอ้มันกลายพันธุ์อืม เออ นี่คือความรู้อีกอย่างหนึ่งพี่น้องครับว่าตัดออกแล้วนึกว่ามันมันสิแตกใบอยู่นี่บ่แมนครับมันสิแตกใบแตกก้านอยู่นี่บ่แมน คือมันสิขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ขึ้นไปเรื่อยๆ หลานไส้เป็นคนเลาะหาครับว่า ต้นใดมัน พ่อเอาครับต้นใดมันสุก เพราะว่ามันเหลียวเบิ่งบ่เห็นครับพี่น้อง เดี๋ยวภาพมันสิ โอ้ <coughs> กินกาแฟมั่ง
มาซอยปลาเพชรเก็บ หมากปาล์มจ้า